พี่น้องครับ ขอไปหลอดที่เอาหน่อยพี่น้อง ไปหลอดผ้ามารอบังหัวบังสวนยามแลงครับ นี่ครับ ปลูกใกล้ๆ น้ำนี่แหละพี่น้องตะไคร้ครับ กำลังแตกกองามครับพี่น้อง อันนี้ติดแล้วครับนี่ ปลูกที่น้อยพี่น้อง ก็จะปลูกที่เพื่อดันดินนี่นะครับนี่ ดินบองนี่พูดถมไหมครับนี่ย่านบ่อยู่ฝนตกเดือนเก้าเดือนสิบนะครับ ย่านบ่อยู่ย่านมันสุดครับ ฐานแผงมันสิสุด ครับบักแตงกินกันเน็บน้ำกันนะพี่น้อง นะครับตะไคร้ก็กำลังงามครับ นะครับ นี่ครับ นี่ต้นบักน้ำพี่น้อง ปลูกแกมผสมมันก็บักแตงจริงเนี่ยครับ นะครับแมงหลาย แมงเต่าทองพี่น้อง นะครับ แดดอ่อนน้ำก็อ่อนนะพี่น้อง แดดออกน้ำก็ไหล มันต่อตรงครับไม่ได้ใส่แบตเตอรี่พี่น้อง มือได้แดดเปิดเบิดมือกับใครอยู่ครับ บริเสียค่าไฟ นะครับนี่ แตงจริงพี่น้อง มะเขือกำลังงามครับ ฟักทองพี่น้อง นะครับ นี่แมงพี่น้อง แมงเต่าทอง ไม่ได้ใส่สารเคมีครับปลูกไว้ กินเจ้าของครับ นะครับ ปุ๋ยใส่กำลังงามพี่น้อง นะครับ มีหลอดฟ้าเขามาเบิ่งพี่น้อง เบี้ยบักฮุ้งพี่น้องไม่ใช่หลอดว่านไป ออก ที่บักคักเลยครับนี่ นะครับ นี่มะเขือเทศพี่น้อง กำลังเป็นดอก แล้วกำลังติดพี่น้อง ให้หลอดไฟย่างไปเลาะเบิ่งบักฮุ้งพี่น้อง นี่นะครับ บักฮุ่งกำลังติดพี่น้อง เป็นหน่วยแล้วครับนี่ ต้นน้อยๆว่างแรงพ่อใหญ่หลอดเที่ยวไทยเบิ่งนะครับ นี่เป็นหน่วยแล้วพี่น้อง ถังน้ำเก็บใบพี่น้องไว้แต่ ต้นกระไส้พ่อใหญ่หลอดเอามาหนีบครับติดบู นี่ก็เป็นหวานไฟครับ กำลังเป็นดอกพี่น้อง ดอก บอนได้หลายจะถิ่มเด้อพี่น้องดอกหวานไฟนะ มากินกับซุปหน่อไม้แซ่บสุดยอดเลยครับนี่ กินกับซุปหน่อไม้พี่น้องนี่ดอกหวานไฟนี่ แกะตัวนี้ออกครับแกะกามันออกกินสอนมันตูก็ขาวทั้งในนะครับ แซ่บแก้ห้อนในครับ พอกินพี่น้อง แต่กินบ่มีผู้เคยกินนะครับอยู่บ้าน ผมเอาเมียใหม่ๆ เดี๋ยวนี้ผมพากินแล้วไปหาไสกับบ่มีมีแต่ห้อยเด็ด กินเป็นเบิดคุ้มเดี๋ยวนี้เบิดบ้าน มาที่แรกได้เลือกกินเอา เดี๋ยวนี้บ่มีพี่น้อง ครับกำลังเป็นดอกอีกพี่น้อง ครับ ครับ นี่กุกย่าง พ่อใหญ่หลอดเอาเสื้อเฮ็ดมาลงพี่น้อง ที่ได้เอามาลงอีกอยู่ครับ ทางเนาะ ครับผมแค่นี้นะครับพี่น้อง แวะขอขอบคุณที่แวะเข้ามาติดตามรับชมครับผม พ่อใหญ่หลอดเลยค่อยๆแวะเข้าไปเบิ้ง พี่เบิ้งน้องเทละ มือละสิบมือละยี่สิบคนนี่นะครับอย่าบอกมาพื้นกันเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าบอกอย่าว่ากันเด้อครับผมแค่นี้นะครับสวัสดีครับ